เอาละครับเราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกับคู่ที่6ของรายการครับเป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับชกในพิกัด145ปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับนักชกมาจากจังหวัดพังงาครับนักสืบพิทักษ์2มสครับตอนนี้ก็อายุ18ปีครับสูง180เซนติเมตรครับชกมาแล้ว10ครั้งครับชนะ6แพ้3เสมอ1ครับวันนี้มาเจอกับนักชกที่มาจากประเทศเดนมาร์กครับมาคุตมาตินเซนครับอายุ20ปีครับสูง185เซนติเมตรครับแล้วก็ชกมาแล้ว4ครั้งชนะ3แพ้1ครับไม่มีเสมอนะครับเอาละครับคนนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งพรุ่งนี้ด้วยกันทั้งสองฝั่งครับระหว่างไทยนักสืบสมสพบกับเดนมาร์กมาคัตเอกเมืองนนท์ เอาละครับประเภทสูงยาวเข้าดีด้วยกันทั้งคู่ครับความสูงนี่180กับทางด้านนักสืบแต่ว่าทางด้านมาคัดนั้นแม่185ครับ แม่ว่าสูงแล้วมาคัดสูงกว่าอีกครับอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับรอง18กับ20ครับ นักสืบเนี่ยเพิ่งจะ18ครับส่วนทางด้านมาคัดนั้น20ครับ ก็ถือว่าสูสีคู่นี้ครับ รูปร่างนะครับแล้วก็ฟอร์มการชกนะครับรวมทั้งอายุนะครับสูสี น้ำหนักก็145ครับ พิชาจันเกตครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับคู่นี้ครับ เป็นคู่สุดท้ายนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้กับเวทีมวยป่าตองก็ยังมีนะครับ Friday Night ครับเป็นศึกที่น่าจะติดตามชมอีกครั้งครับเพราะเป็นคู่มวยที่มีทั้งมวยไทยนานาชาติและก็มวยไทย5ยกครับจึงชกยังมีจัดกันตั้งแต่นะครับ3 ทุ่มเป็นต้นไปครับมวยทั้งหมด8คู่ครับพรุ่งนี้ครับเป็นรายการมวยสุดมันอีกรายการครับวันศุกร์ครับหรือว่ามวยมันวันศุกร์ครับหรือว่า Super Fight Friday ครับ โอ้แฟนคลับเยอะครับมาคุด นักสืบนี่ก็มาชกที่วินบอยตองประมาณ2-3ครั้งนี้ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็ชนะประเภทแม่ kickboxing มานะครับ เป็นรองครับแต่ว่าแกจะพลิกชนะทุกครั้งครับทางด้านนักสืบ
รูปร่างนี่พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะอาจารย์นะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการครับ
หน้าตา
มาคัส
20แต่ว่าดูยังเด็กมากครับทางด้านมาครับ
มาตินเส้นครับโอ้กองเชียร์นี่เสียงมามาตินมาตินนะ นักสืบนี้รูปร่างแกไว้รับมือนักชกต่างชาติได้
นี่ครับรอเสริมความ
เป็นอย่างดีครับ
แข็งแกร่งครับหรือว่าความหนาของร่างกายอีกนิดครับแกค่อนข้างจะผอมไปนิดเลยครับ
ต้องบอกว่ารอสร้างกระดูกหน่อยครับ
เอาแล้วครับ มา โอ้โหมา ทางด้านมาคัดจะมีหมัดเลยครับเปิดเกมขึ้นมานักสืบพยายามจะเล่นเข่าครับ โอ้โหนี่ชกเอาใจแฟนคลับที่มาเชียร์เลยครับ มาตินเลยครับเจอแข้งนักสืบที่ไว้ครับแต่ก็เจอมาหมัดยังไม่โดนครับ นี่แหละครับถือว่าประมาทไม่ได้นักสืบจะเก็บไม่ธรรมดานะครับแต่ดูอาจจะแม่ อ่อนนอกแต่แข็งในนะครับ
145 ปอนด์ นักสืบนี่เวทเดียวกับเมษาไหมอาจารย์
เคยต่อยกันแล้วครับนักสืบชนะมาแบบเฉียดฉิวครับ นั่นเป็นครั้งแรกของเมษาครับ
น่าจะได้เจอกันใหม่นะผมดูนะ ต่อยใหม่นะ
ครับน่าจะได้เจอคู่นี้ครับจะเจอกันสนุกครับ เพราะว่าตอนนี้ทางด้านเมษาก็ไปสร้างสมกระดูกมาพอใช้ได้เลยครับแต่ว่าเจอต่างชาติแพ้หมดครับ นักสืบนี่เจอต่างชาติยังไม่แพ้นะครับ
โอ้แต่ว่ามา
โอ้โห
สด คึกคักเหลือเกินครับ
แต่ต้องดูการยืนระยะด้วยครับ
แหมมีขวางมีอัด
ครั้งที่แล้วต่อย kickboxing ก็เป็นรองเยอะครับสุดท้ายก็แม่พลิกมาชนะนี่ครับบอกว่าประมาทไม่ได้นะครับมีเข่าด้วยนะครับทางด้านนักสืบ โอ้โหแต่ว่าโอ้โหเฉียหมัดซ้ายขวาโอ้โหแล้วก็เจอเข่าด้วยครับ มาเป็นชุดเหมือนกัน แม่ตั้งตัวไม่ทันกับชุดนี้ครับ มาคุดเลยครับ
แม่ยกแรกนี่ดุดันเลยนะ หมัด 1-2 โอ้โห แม่ในก็พยายามจะขวางหน้า
เล่นกับกล้องด้วยครับ โอ้โหชกไปมีความสุขครับ
ดูว่าแม่แกบอกไม่เท่าไหร่เลยคุณไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าอย่าประมาทนะครับ
นักสืบนั่นถือว่ายืนระยะได้แน่นอนครับเพราะเคยต่อยยาวๆมาแล้วครับ อยู่ที่ทางด้านมาคุดนะครับเจอยาวๆจะเป็นอย่างไร 5 ยกนะครับ
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะครับแม่ ยกบังครับ หมัดขวา ยังคล่อมอยู่ยังต่อยไม่ยังไม่แม่นพอครับ
หมัดยังต่อยไม่ออกจากไหล่แบบหนักๆครับ
ตบด้วยฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกขวาครับ
นี่ครับ มีแข้งมาสู้เหมือนกันกับนักสืบ
นี่ครับ
โอ้ มาจะต่อยก็ไม่โดนครับ
<laughs>
โอ้โหยังสดชื่นครับทั้งสองฝั่ง
มาดูภาพช้าๆครับ หมัดขวาครับ แล้วก็ศอกขวา ยังต่อยอ้อมอยู่ครับ
โอ้โห
มา ตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วก็มาฮุกขวา
โอ้โหกกหูเต็มๆครับ
แม่กองเชียร์นี่เชียร์สนุกครับ
โอ้โห เอาละครับมาดูยกที่สองครับ นักสืบก็ไม่กลัวครับยักคิ้วให้เลยครับ มาดูครับยกสองเป็นอย่างไร
เอาละครับต้องดูว่ายืนระยะแล้วใครจะมั่นคงกว่าครับ แข้งขวาครับ
ดึงขวาเจอหมัดเจอหมัด
เจอหมัดขวาหมัดซ้ายครับ วงในมีขวาง
ขวางขวางขวางแต่ไม่ตีครับมาขวางแต่ไม่ตี
แยกก่อนครับแยกก่อนครับ
บทสรุปยังไม่แน่นะครับแต่อย่างนี้นะครับ
พยายามจะออกแข้งครับ แยกก่อนครับ ขยับไปขยับมาครับมาคุส
เอาละครับมา
พยายามจะวางแข้ง
เอาละครับเริ่มจะตั้งเกมได้เหมือนกันกับนักสืบ
ล็อกมาล็อกมาครับ
มันบอกไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ นักสืบมันก็ไม่ยืน
โอ้เจอหมัดขวาฮุกซ้ายครับมา
มวยได้เหนียวแน่นเจอหมัดมา
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับเป็นเกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับ มีโต้มีเถียงเหมือนกันครับ ตบฮุกซ้ายฮุกขวาอ้าว สับด้วยศอกครับ พยายามคืนด้วยเข่า แยกก่อนครับแยกก่อนครับ แข้งขวา อัปเปอร์คัต
ยืนระยะได้หรือเปล่า
อยู่ที่ว่าใครหมดใครยดใครยุบครับจิ้มลำตัวครับซ้ายขวาครับ
มีแข้ง
ลำตัวโอ้โห
เอาแล้วก็ดักเข้ามา
อ้าวแม่ โดนหน้าแล้วมีสะบัด ยับ ตบฮุกซ้ายฮุกขวาครับ โอ้โห1 2 3ครับ1 2 3อ้าว
หมัดออกเป็นชุดได้ดีครับช่วงนี้ครับ
ขยับครับอุ้ยลำตัวครับ
โอ้ย เอาครับแต่ยังไม่มีอาการครับยังไม่มีอาการ
คืนด้วยแข้งเหมือนกันครับ อ้าว จังหวะคืนด้วยแข้งนี่ แข้งขวา อ้าว เลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับ
นักสืบคงจะมีแข้งกับหมัดของมาคุดเลยครับ ตอนนี้บอกว่าเจออย่างนี้จะยืนระยะได้หรือเป้ล่า
โอ ยแม่ซ้ายขวาครับ
โอ้ ซ้ายขวา โอ้โห
แม่ โอ้แม่กะจะเก็บเลยครับ
นั่นแหละครับแต่เป็นยังเป็นหมัดเหวี่ยงครับ แล้วหมดยกที่สองครับ ยกนี้เริ่มจะมีปัญหาครับยิ้มไม่ออกแล้วครับ
ต่อยไม่ลดครับ นี่หมัดขวาครับตบด้วยฮุกซ้าย
เจอซ้ายเต็มๆเหมือนกันนะครับในแข้งหน้านะครับ
แม่ โอ้หมา
โอ้โหแต่หมัดแกออกมา โอ้แต่นักสืบก็ถือว่า ทนมากนะครับทนทายาทนะครับโดนจังๆนะครับยังไม่มีอาการครับดูครับเต็มกรามเต็มกรามทั้งนั้นเลยครับแหมทั้งกกหูทั้งกรามครับ
ทนทายาทนะอาจารย์นะ แม่จังหวะโดนท้องเนี่ยครับ
ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันกับเจแข้ง โอ้ ต้องดูว่านักสืบมันจะยืนระยะได้หรือเปล่าครับแต่ว่าน่าจะยืนได้ครับอยู่ที่ทางด้านมาคุดเลยครับ ดูว่าหลังจากหมดยกสามหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้เริ่มยิ้มไม่ออกแล้วนะครับ
<laughs>
โอ้โห
ยกแรกนี่เห้าครับ
อ้าวมาครับตอนนี้ดูว่าแม่เริ่มจะ
โรยลงมาหน่อยนะ
รู้แล้วครับว่าโรยแล้วครับ
แต่ว่าพลังหมัดยังต่อยได้ดีนะ
เอาละครับมาดูยกสามครับ ยกแรกเดินต่อยก็เลยครับเปิดเกมขึ้นมาในยกต้นเกมของยกสามครับ
มีศอกครับ
ศอก
ขยับเดินครับ พยายามจะวางแข้งครับ ตบหน้า อ้าวครับซ้ายหน้าครับ
โอ้โห มีหมัด
มาเจอลำตัวครับอ้าว
โอ้ย
มา
เอาละครับอย่างนี้ถือว่า ไม่แน่เสียแล้วนะครับเพราะว่าแข้งของนักสืบนั้นก็แม่ออกได้ดีนะครับ
แล้วครับ วัดกันที่การยืนระยะครับมาโอ้ยลำตัวครับแข้งขวา
นี่นะครับ
ต่อยครับต่อยอ้าว โอ้โห ได้จังหวะนี่มาเป็นชุดครับ
แต่นักสืบนี่ถือว่าแกก็ทนทายาทเหมือนกันนะครับเจอจังๆไม่ลงนะครับดูครับ
โอ้โห โยกกันไปครับ แข้งขวาอ้าวเจอด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหนี่ถ้าขยันออกแข้งนี่มีสิทธิ์เข้าไปเหมือนกันในทางด้านนักสืบครับ พอดูว่าแหมมาคัดนั้น นี่แหละครับวงในแหมตีไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่มา เรี่ยวแรงแหละครับใครจะเหลือเยอะกว่าครับ ใครจะเหลือเยอะกว่า
ก็จะแผ่วกันแล้วนะครับ เอาไปวืดจะก่อนครับ
มานี่ครับอัดท้องครับ มา พยายามจะกด
โอ
แม่สับด้วยศอกครับแม่
้
ก็ยังมีศอกนะ
แต่เขาไม่มีแล้วครับ
เขาหาย
<laughs> ยกไม่ขึ้นแล้ว
พยายามเดินบ้างครับพยายามจะเดินบ้างครับ
แม่แต่แข้งแกออกไปวืดซะก่อนครับ โอ้โหเจอหมัด
หมัดครับ
วงใน ลงมีเข่าครับนักสืบต้องมีเข่าครับเพราะว่า
วงใน นี่ครับตีมาตีไปแหละครับ
ไม่แน่นะครับอย่างนี้นะครับ
แล้วครับต้องบอกวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับ เกมนี้มันไม่แน่นอนซะแล้วครับ แข้งขวาเจอหมัดขวาครับ
โอ้โห เจอบาดเต็มกรามแต่ว่าแกยังทนได้นะครับ
มา เล่นฐานล่าง ตบฮุกซ้ายครับ ลงหวดล่างครับแกบอกว่า ถีบมาเจอหวดล่างเจาะยางครับ
โอ้
ยกนี้มาปลายยกนี้มาเจาะยางครับ
แล้วมายกที่3ครับ เอาละครับมาดูภาพช้าครับ โอ้โหหมัดฮุกหน้าครับ เจอแข้งนี้เกือบโดนก้านคอเหมือนกันกับติดกาด โอ้แต่นั้นครับมาหมัดออกเป็นชุดที่โอ้โหนะครับโอ้โหเป็นสนต้องลมครับแต่ยังยืนอยู่ได้ครับนักสืบ โอ้โหต้องบอกว่าความทนทานดีเหลือเกินครับเจอเต็มๆทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ไม่โอ้โหล่ะครับโอ้แต่เล่นเข่ายังได้มีสิทธิ์เหมือนกันครับ
นี่ครับโอ้โห
เอาละครับยังอีก2ยกนะครับยังไม่แน่นะครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ อยู่ใครว่าจะเหลือเยอะกว่าอาจารย์
เอาละครับยกที่4ครับ เอ้าวางแข้งก้อนแล้วครับนี่แหละครับ โอ้
ยกนี้ต้องมาเรียกต้องขยันเรียกต้องเรียกความสดชื่นมาครับนักสืบ
เอาละครับวางแข้งมาขึ้นครับทางด้านนักสืบพยายามจะออกแข้งเอาแล้วครับ แหมแข้งขวาเริ่มยกได้ดีนะครับ
โอ้โหครับมาอ้าวพยายามจะสาดแข้งเจอเจาะยางครับ แหมบุยวืดวาดวืดวาดครับมานี่ครับหัวล่าง
ยกนี้มาเอาแข้งมากขึ้นครับโอ้โห นี่ครับแต่ว่าจั่วลมเยอะเหมือนกันครับ วางไม่แม่นนี่แล้วแต่ว่าเจอแต่มา
มานี่ครับแกมาเล่นเจาะยางครับยกนี้ครับมา
เจอล่าง แล้วก็มาอีกแล้วครับ เอาละครับขยับเข้ามาแล้วก็ตั้งรับอยู่นานครับนักสืบ
มา
แม่ยกนี้พยายามเดินเข้าหา โอ้โหโอ้ยนะครับ
แม่หมัด 1-2ครับ
เจอหมัดติดมุมแล้วครับแหมออกมาได้หนึ่งแข้ง ออกวืดอีกแล้ว ถาไม่วืดนี่สวยนะครับ
ยก้ นี้
โอ
วืดเย้อะนะครับ
ออกพยายามออกก็จริงครับออกแล้วมันวืดครับ
อ้าวนี่ครับ
แต่ว่าเต็มครับตัวนี้แหมเริ่มได้เหมือนกันกับ2แข้ง3แข้งครับ
ถ้าสืบเข้าไปก็ได้ผลครับอ้าวอีกคนก็เล่นล่างอ้าว
เอาเลย เอาเลยครับโอ้เริ่มโอ้โห้
โอ ยอ้าว
จังหวะเตะเพลินครับเจอชุดนี้เข้าไปครับโอ้โหหมัดเดียวครับเกือบจะลงเหมือนกันครับ
มา หน้าสะบัดไปเลยครับ
แม่ออกแข้งกำลังจะได้ดีแล้วครับ
เจอลำตัวครับ
นี่แหละครับ
โอ้โหครับเล่นฐานล่างนะครับ
โอ้
<laughs> ยกนี้ก็เปลี่ยนเกมครับ มาหวดล่าง ออกวุดวาดวืดวาดไปเลยครับ
โอ้ถ้าเน้นๆจริงๆหมัดแข้งออกดีครับนี่เลยครับแม่
นี่ครับ หมัดขวา
โอ้ ดูเหมือนเรี่ยวแรงเลยครับ ไปเร่งอยู่ช่วงต้นยกแม่ปลายยกทำมีแผ่วเลยครับ โอ
ออ้กลูกวืดวาดวืดวาดเลยครับ ขยับขยับขยับครับ นี่ครับหวดครับโอ้โห
โอ้ ยเตะขาครับ
และตวัดสูงเลยครับ
โอ้ยเจอแล้วครับมาดูเรี่ยวแรงยังได้โดนหรือเปล่าครับ
มา 1-2 ครับโอ้โห มาปลายนี่โดนไปหลายเลยครับ
โอ้พยายามจะเดินเข้าหาอีกแล้วแบบ โอ้แต่ว่านะครับโอ้แข้งเหมือนกับแม่เดินลำตัว
นี่ครับ ดูว่าจะหมดครับโอ้โหเจอลำตัว
เอาแล้วครับนี่ถ้าแข้งขวาออกนี่มันมีโอเคเหมือนกันนะครับถ้านักสืบท่านออกแข้งขวาครับแม่ไปเตะซ้ายแล้ว
หัวใจนะหัวใจนะผ่านนะอาจารย์นะ
หัวใจชอบผ่านครับ
หัวใจแกดีมากเลย นี่ครับหมัด1-2นี่ โอ้โห ยกนี้แกไปวืดซะเยอะครับนี่ครับ
นี่แหละครับตามแหมออกซ้ายนั้นดูเหมือนว่าไม่ถนัดเลยครับ นะครับดูแข้งขวาครับถ้าตั้งใจออกไม่ออกแม่ไปเฉียด
นี่ครับเจอแข้งขวาเลยครับ
โดนแม่โดนจะแทนครับแล้วก็หมดยกที่4ครับ
มา แล้วครับนี่ครับแข้งขวาเจอหมัด นี่ครับจิ้มเดินหมัดขวาแล้วหวดล่างครับ มีแยบมีนี่ครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ มาลูกนี้ครับ น้ำกระจายครับโชกเข้าไปครับ และตวัดสูงเลยครับ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายเลยครับ ต้องดูว่า นักสืบครับจะพลิกเกมอย่างไรล่ะครับ ปลายยกที่4นี่โดนเข้าไปเยอะเลยทีเดียว พยายามจะเดินครับยกนี้ครับ พยายามจะ สืบเข้าไปหาเลยครับนักสืบครับแต่ว่าเจอหมัดขวาเนี่ยครับ หมัดขวาอีกแล้วครับ มา เตะกลาด ส่วนมาคัส มา ตินเส้นครับ ยกนี้มีหลอกมีล่อแล้วครับ พยายามจะออกแข้งครับแต่ว่ามันดูวืดวาดไปหมดแล้วครับลูกหนัก อีกคนก็พยายามจะยกบัง ภาพ slow motion ไปแล้วครับ <laughs> นักสืบ นี่ พยายามจะออกหมัดขวา มา โอ้โหครับ มันเบาไปแล้วครับแต่ มีหลอกครับมีหลอกครับหมัดขวาครับ พยายามจะวางแข้งครับ ยังมีเวลานะครับ นี่ครับยังมีเวลา อ้าว พยายามจะเร่งนักสืบเอ้ยเกือบไปแล้วกรรมการ <laughs> gym ลำตัวครับ นี่ครับ โอ้โหดีเบรกด้วยทีบครับ
แต่แกก็สู้ได้ดีนะครับถือว่านักสืบครับ
โอ้หัวใจสอบผ่านผมอยากให้เจออะไรนะ เมษาอีกสักครั้งนะอาจารย์ เมษาหรือว่าไอ้ลีเฟยเนี่ยเคยเจอไหม
ยังไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ลีเฟยก็สนุกนะอาจารย์นะ
เวทจะได้หรือเปล่าครับ
โอ้โห มาโดนหมัดนี่ แกแกว่งไปแกว่งมาครับ
โอ้แล้วครับ คิดช้าทำช้าไปนิดนึงครับแข้งขวานั้นออกดีครับทางด้านนักสืบแต่ว่าวันนี้ออกวืดไปหน่อยครับ พยายามจะเตะขายกดีครับโอ้ไปออกซ้ายเอกขวาพอยังดูดีครับตอนนี้ผมมั่นใจแล้วครับว่าจะได้รับการชูมือครับไม่ยอมปะทะด้วยเลยครับโอ้โหจังหวะเจอแค่แล้วก็บวกมา หมัดกับแข้งแล้วครับ จะทำยังไงดีครับตัวนี้ครับมาทางด้านนักสืบในช่วงปลายยกแม่ออกแข้งแล้วไปวืดตลอดครับแม่ โอ้ คือไม่เน้นแข้ง นะครับนี่แหละครับมานี่แหละครับไปวืดอย่างนี้ครับโอ้โห แม่โพนกลายเป็นมวยฝีมือไปเลยครับ นี่แหละครับแล้วโอ้ยตีแข้งอีกแล้ว แต่วันนั่นแหละครับมั่นใจเลยครับแล้วก็หมดยกครับในยกที่5ยกสุดท้ายครับทั้งคู่ขอโทษขอโพยครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ เอาละครับดูภาพช้าก่อนที่จะหมดยกครับ โอ้ยหมัดแม่ตรงกงทางด้าน มาคุดกับชกก็เต็มใบหน้าของนักสืบครับ โอ้นักสืบมีอาวุธแกน้อยไปหน่อยครับแกไม่มีหมัดนะครับไม่มีศอกครับมีแข้งครับแม่เข่าก็น่าจะดีกว่านี้ครับวันนี้ดูเหมือนว่าอาวุธค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยครับแม่เป็นเลขหมัดก็เข้าทางของทางด้านมาคุดเลยครับแกรอที่จังหวะที่จะ ออกหมัดสวนอยู่แล้วครับนี่แหละครับแข้งขวาบางครั้งออกได้เต็มๆครับ ดู ผลชี้ขาดครับ
Ladies and gentlemen, after five round instruction, and the referee give the same score, give the winner 49 and lose 48. The winner by unanimous decision, and the winner, blue corner. And congratulations again for the winner from Denmark, Marcus Martinsen.